วัสดีค่ะมีนนะคะ ตอนนี้มีนอยู่ที่ The Wish Clinic หมออ้อนะคะ ก็คือช่วงนี้มีนมีปัญหาเรื่องใบหน้า คือรู้สึกว่าหย่อนคล้อย แล้วก็มีเหนียงนะคะ แล้วก็กรอบหน้าไม่ชัด
สวัสดีค่ะหมอฝ้ายจาก The Wish Clinic นะคะ วันนี้อยู่กับน้องมินนะคะ น้องมินมีความกังวลอะไรที่เข้ามาหาหมอวันนี้คะ
ค่ะก็คือกังวลก็คือแก้มเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยมันหย่อนคล้อยค่ะ
กังวลเรื่องความหย่อนคล้อยเนี่ยก็คือจะแนะนำเป็นเครื่อง Volnewmer นะคะ เครื่องนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับหน้าหย่อนคล้อย แล้วก็เราเป็นคนแก้มเยอะตัวนี้จะช่วยให้ไขมันสลาย เพราะฉะนั้นหน้าเราจะหดเข้าไปด้วยได้ทั้งยกกระชับแล้วก็หน้าหดเลยสำหรับผลลัพธ์เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวหลังทำเรามาดูด้วยกันนะคะ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วน้องมินรู้สึกยังไงบ้างคะระหว่างทำ
ค่ะตอนระหว่างทำมันก็จะมีร้อนๆบ้างบางจุดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นความร้อนที่ทนได้อะไรค่ะใช่ค่ะ
ทนได้เนาะโอเค ผลลัพธ์วันนี้ 10-20% เท่านั้นนะคะผลลัพธ์เต็มที่จะเห็นที่
ค่ะ
1 เดือนหลังจากวันที่ทำก็เดี๋ยว 1 เดือนเรามาดูด้วยกันอีกทีหนึ่งว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ
ค่ะ